ขันเอาให้เบรกอีกเบรกนึงนี่ลงศูนย์ยาวกว่านี้เด้ ละนุ่มยาโส ดาบองเศร้าเหงาลา บ่เป็นบาง สาวพนังหลีกเลี่ยงไปเคียงสู่คู่วิบา ลังน้ำตาน้องแก้มแนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลา สมหมายมาสะอื่นได้ยืนจ้องที่ซองแนม และดูภูเขายิ้มแย้มที่เขาสู่ดอกเลือนหอ คักละน้อแฟนผมได้ชมน้ำจนยืนหอ ครับจบแล้วครับกลับไปนี่แหละสิซ้อมใหญ่มัน